หยิบม้วนเทปผิดน่ะมันได้มันรอดตายไง อาจารย์บอกว่าเอาไปเอาไปเลย ตายรอดตายเพราะมันตาย
ทะเลนอกครับที่เคยโดนสึนามิ ทะเลนอกระนอง
ด้านนี้ที่รอดตายอ่ะกลัวมันวิ่งที่สูงใช่ไหมกลัวมัน ไม่ใช่เป็นตามันดื้อทีนี้มันเราก็เห็น
ทะเลนอกนะครับ จังหวัดระนอง กับซากปรักหักพังที่เคยโดนสึนามิไว้ เป็นมีซากโรงเรียนเก่าซากอนามัยเก่า ที่สึนามิได้ถล่ม เอาชีวิตผู้คนไป เยอะแยะ